ห้า กสิณสูตร ว่าด้วยบ่อเกิดแห่งธรรมที่มีกสิณเป็นอารมณ์ ยี่สิบห้า ภิกษุทั้งหลายบ่อเกิดแห่งธรรมที่มีกสิณเป็นอารมณ์สิบประการนี้ บ่อเกิดแห่งธรรมที่มีกสิณเป็นอารมณ์สิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดปฐวีกสิณ เบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง ไม่มีสองไม่มีประมาณ สอง บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดอาโปกสิณ กสิณคือน้ำ สาม บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดเตโชกสิณ กสิณคือไฟ สี่ บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดวายโยกสิณ กสิณคือลม ห้า บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดนีลกสิณ กสิณคือสีเขียว หก บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดปีตกสิณ กสิณคือสีเหลือง เจ็ด บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดโลหิตกสิณ กสิณคือสีแดง แปด บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดโอทาตกสิณ กสิณคือสีขาว เก้า บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดอากาศกสิณ กสิณคือที่ว่างเปล่า สิบ บุคคลหนึ่งย่อมรู้ชัดวิญญาณกสิณ กสิณคือวิญญาณ เบื้องบนเบื้องต่ำ เบื้องขวางไม่มีสอง ไม่มีประมาณ ภิกษุทั้งหลาย บ่อเกิดแห่งธรรมที่มีกสิณเป็นอารมณ์สิบประการนี้แล กสิณสูตรที่ห้า จบ